สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยพันล้าน วันนี้น้องๆ น้องเลขา น้องก้อยนัดคนมาให้คุยงานหกคน คอแห้งแน่เลย สภาพการแต่งตัวมาทำงาน รีบออกมาผมเผ้าไม่ได้ทำเลย แต่มีวิธีครับ ข้อมือผมจะมีนี่ตลอดเวลา นี่โกงความเนี้ยบ วันไหนผมไม่ได้แต่งนะก็มัดนะมัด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 โอเคป่ะ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ พี่ก้อยครับ พี่ก้อยเดี๋ยว
ว่าไงคะพี่ต่อ
หยิบกล่องข้างหน้าหน่อยของ เอฟ ซี ก็ซื้อของมาฝากอีกแล้ว
ได้จ้า
อ่า มี เอฟ ซี ส่งมาให้ทุกวันเลยนะดูได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ
พี่ต่อ
ครับกล่องอะไรอะฝรั่ง
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่ก้อยนี่เอามา ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่นึกถึงน้องๆอ่าฝ่ายติดตั้งและเลขาของพี่ส่งฝรั่งกิมจูมาจากมหาสารคามกล่องใหญ่ๆนี่นี่น่าทานมากเด็กๆเขาชอบทำกับเกลือทำน้ำจิ้มกันขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับไม่เคยลืมกันเลยน่ารักที่สุดขอบคุณมากครับกรอบนอกนุ่มในแน่อย่างเงี้ย